สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับน้องไก่ฝากในทางดีๆหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่1เดือนนะครับกุมภาพันธ์นะครับ2566 นี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปในทางของน้องตานะครับ น้องตาบอก มาตรงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่านะครับมาแน่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ อยากรู้ว่านะครับน้องตานะครับเดือนนี้ จัด เลขอะไรให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ น้องไก่มา เขียนบอกให้พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาชอบในทางของน้องต้านะครับก็จัดไปแน่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับในทาง3ตัวบนนะครับ เดือนนี้นะครับน้องตาจัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมีเลขนะครับ425นะครับ นี่นะครับ น้องตาจัดให้ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนในทางเลข2ตัวนะครับ น้องตาจัดให้นะครับมีเลข01นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปนะครับ ผมจะจัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในทางต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับมี นะครับเลข452นะครับ ในทางต่อไปนะครับน้องไก่คือ1ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ426นะครับ ในทางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับน้องไก่จัดให้นะครับมีเลข254นะครับ ต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับมีเลข542นะครับ ต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ เป็นเลขที่ดีนะครับ524นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องตานะครับ ก็จัดไปเน้นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนแนวทางเลข 2 ตัวนะครับ วิ่งบน 0 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลขนะครับ คือ 1 ตัวนะครับ 02 นะครับ แนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลข 03 05 07 กับนะครับ 09 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องนะครับ ก็จัดไปเน้นๆ นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบแนวทางของน้องตานะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ นะครับ แนวทางดีๆ นะครับ จากช่องน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ